สวัสดีครับคุณผู้ชม มันมีเรื่องเล่าจากบนสวรรค์ มีสาวสามคนเนี่ยมันจะขึ้นไปบนสวรรค์ แต่ก่อนจะขึ้นไป มันก็ต้องถูกผู้ที่ดูแลสวรรค์พิจารณา ว่าสาวผู้นั้นเคยทำบาปใครมาก่อนหรือเปล่า ผู้ดูแลประตูสวรรค์ก็ถามผู้หญิงคนแรกว่าเจ้า เป็นสาวบริสุทธิ์หรือเปล่า ส่วนผู้หญิงคนแรกก็บอกว่า ก่อนแต่งงานฉันยังบริสุทธิ์ แล้วฉันแต่งงานอยู่ฉันก็ยังครองความบริสุทธิ์อยู่ค่ะ อ๋อดีมาก อย่างนั้นเจ้าเอากุญแจเงินไป แล้วก็หันไปถามสาวคนที่สอง เจ้าล่ะ ยังบริสุทธิ์อยู่หรือเปล่า สาวคนที่สองก็ตอบว่า ก่อนแต่งงานนะฉันยังบริสุทธิ์อยู่ แต่พอแต่งงานแล้วฉันก็ไม่บริสุทธิ์แล้วค่ะ เอากุญแจทองไป แล้วก็หันไปถามคนที่สามแล้วเธอล่ะ ยังบริสุทธิ์อยู่ไหม คนที่สามก็ตอบตรงๆว่า อีฉันเองไม่บริสุทธิ์ค่ะ ก่อนแต่งงานฉันก็มีผัวเยอะแยะเลย มีคนนู้นมั่งคนนี้มั่ง หลังแต่งงานแล้วฉันก็ยังมีเซ็กกับคนอื่นทั่วไปหมด เจ้าของประตูสวรรค์ก็เลยบอกว่าเจ้านี่เป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนตรง อ่ะ เอากุญแจห้องข้าไป